ตำขนมจีนนะคะ เนี่ยขนมจีน กินกับปูอัดจ้า นี่ละได้ส่ำนี้ละมื้อนี้ <laughs> ดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน พบกับจุ๋มศรีเช่นเดิมเด้อค่ะ มื้อนี้สิมากินตำขนมจีนค่ะ กับปูอัดจ้ะ ใส่กันค่ะ วันนี้พบกับจุ๋มศรีพาแซ่บเช่นเดิมนะคะ ซึ่งวันนี้จุ๋มศรีก็ตำอีกแล้วค่ะ เผ็ดๆ กับบะหมี่อย่างไรค่ะ ตำขนมจีนค่ะ กินกับปูอัดแท่งใหญ่ๆ ค่ะ มาค่ะ ลงมือกันได้ ขออนุญาตใส่มือด้วยค่ะเด้อ กินตำขนมจีนใส่มือจ้ะ เพราะว่าถ้าใส่ส้อมหรือช้อนบ่สะใจไหมจ้ะ เผ็ด แลงเลยเด้เนี่ย ข้าวแลงแล้วค่ะ ที่จริงก็เตรียมช้อนส้อมอยู่ด้วยจ้ะ ค่ะ บ่ถนัด บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ผู้ใดกะบ่ได้กินมือก็ขอโทษด้วยค่ะ แต่หากจุ๋มศรีถนัดมือจ้ะ ใส่พริกแห้งประมาณ 7-8 เม็ดก็ยังเผ็ดอยู่แหม กินบักหุ่งบ่ได้ค่ะ บักหุ่งแพงโพด ช่วงนี้เห็นจุ๋มกินกะสิมีแต่พวกขนมจีน ตำหมากแตง ตำหมากถั่วเด้อค่ะเด้อ ตำหัวสวีท เพราะว่าหมากหุ่งอยู่อังกฤษแพงหลายจ้ะ หน่วยน้อยๆ หนึ่ง หน่วยส่ำหมากแตงอะ 15 ปอนด์ 15 ปอนด์บ้านเฮา เมืองไทยเนี่ยประมาณ 500-600 บาทจ้ะ ประหยัดได้ก็ประหยัดเด้อค่ะเด้อ เฮาบ่รู้ว่าโควิดสิอยู่กับเฮาโดนปานใด ผ้าพันคอนี่บ่แม่นหยังเด้ ใส่เสื้อคออันกว้าง <laughs> ก็เลยแบบ ย้านมันหนาวค่ะ เพราะว่าห้องนี้บ่ได้เปิดฮีตเตอร์ค่ะ ข้าวแลงเด้อค่ะ ประมาณ 5 โมงแลงค่ะ ตอนนี้ นี่ก็ครบปีหนึ่งแล้วค่ะ จุ๋มศรีบ่ได้เฮ็ดงาน ย้อนโควิดค่ะ บ่ได้เฮ็ดงานปีหนึ่งละ มะเขือเทศหวาน หวานดีมะเขือเทศ อันผู้อยู่ไกลต่างประเทศ สวีเดน นอร์เวย์ หรือว่าเนเธอร์แลนด์ หรือว่าอิตาลี บักหุ่งแพงคือกันกับอังกฤษบ่จ๊ะ จั่งใดก็ตอบในคอมเมนต์ได้เด้อค่ะเด้อ อยู่อังกฤษแพงแพงค่ะ บ่ไหว แฮ่งช่วงนี้แฮ่งแพงหลายกว่าเก่าค่ะ ปกติก็แพงอยู่แล้วเด้ ประเทศไทยสบายสุดเนาะ บ่แพง บักหุ่งบ้านเฮา บางคนปลูกได้นำ โอ้ย สะออนเพิ่นปลูก เป็นสวนๆ อยู่นี่ปลูกยากนำเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากๆ นะคะ สำหรับใครที่เข้ามา กดติดตามแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จุ๋มศรี เป็นกำลังใจให้จุ๋มศรี ก็ขอกราบขอบพระคุณด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ